สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหน่วยบนสูตรที่4นะครับผมเป็นเลขดับหน่วยบนนะครับผมนะแนวทางย้อนหลังก็ 12 งวดด้วยกันนะครับสูตรในการคำนวณใช้หลักพันหลักร้อยบวก7คงที่หลักพันหลักร้อยบวก7คงที่นะครับ17 มกราครับผม3 7เป็น10บวก6เป็น16ได้6เป็นเลขดับออก3 9 5หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มา1กุมภา4 3เป็น7บวก7นะครับ4 3เป็น7 7บวก7 14ได้4เป็นเลขดับออก3 0 7หลักหน่วยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มา16กุมภา2 3เป็น5 5 2เป็น12เอ้ย5 7เป็น12ได้2เป็นเลขดับออก6 0 3หลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มานะครับผมและก็วันที่1มีนา4 6เป็น10บวก7เป็น17ได้7เป็นเลขดับออก5 3 8หลักหน่วยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มานะครับวันที่16มีนา55เป็น10บวก7เป็น17ได้7เป็นเลขดับออก4 2 2หลักหน่วยเป็นเลข2เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มา1เมษายนนะครับ4 7เป็น11ได้1เป็นเลขดับออก2 7 0หลักหน่วยเป็นเลข0เลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มา16เมษายน2 2เป็น4 4บวก7เป็น11ได้1เป็นเลขดับออก7 8 7หลักหน่วยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มา2พฤษภา7 7 14ได้4เป็นเลขดับออก2 7 2หลักหน่วยเป็นเลข2เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มา16พฤษภา1 2เป็น3บวก7เป็น10ได้0เป็นเลขดับออก5 7 9หลักหน่วยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มานะครับวันที่1มิถุนา4 5เป็น9 9 7 16ได้6เป็นเลขดับออก9 7 2หลักหน่วยเป็นเลข2เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มานะครับ16มิถุนา2 9 11บวก7เป็น18ใน8เป็นเลขดับออก8 6 1หลักหน่วยเป็นเลข1เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มานะครับ1กรกฎาคม1 8เป็น9 9บวก7เป็น16นะครับผมได้6เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ